เมื่อวานเพิ่งไปส่งใต้สุด วันนี้เหนือสุดมาจากลำปางนะครับ ไปกับพันกว่าโล เดี๋ยวมาดูกันทำไมลูกค้าถึงเดินทางมาไกลขนาดนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่
โอ้โหรถสวยครับ
ลำปางมีรถไหม
มีแต่ไม่สวยถึงขนาดนี้
โอ้โหขอบคุณมากคือตอนทำเรื่องนี่ของเราอยู่ลำปางเหรอ
ไม่ ใช่ใช่
เห็นรถยังตอนเราทำเรื่อง
ยัง
ยังไม่เห็น
เพิ่งมาเห็นเพิ่งมาเห็นตอนเนี้ยเมื่อคืนนี้ขี่รถทัวร์มา
อ่า
นั่งรถทัวร์มา ตอนกลับเอารถคันนี้กลับ
โอเค ก็ได้ทดลองกลับด้วยว่าขากลับมันเป็นไงใช่ไหมครับผมนะแล้วของเราได้โปรโมชั่นอะไรครับเนี่ย
ใช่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  แบงค์สิบแลกหนึ่งแสนนะครับ
อ่า นี่เลยครับผมขออนุญาตนะครับ เอามาทำอะไรครับเนี่ย
แลกเงินแสนครับ
แลกได้จริงไหมที่นี่
จริงจริงจริง
นะครับ ลูกค้าเดินทางมาจากลำปางครับ เอาแบงค์นี้มาแบงค์สิบครับ เอามาแลกหนึ่งแสนบาทนะครับผมนะ รู้รู้สึกไง
ดีใจที่ได้ออกรถที่นี่ครับ
โอ้โห ออกยากไหมครับ อยู่ทางไกลการทำเรื่องอะไรยากไหม
ก็ไม่ยากครับไม่ยาก
ใช่ไหมคือเขาส่งเจ้าที่ไปเซ็นที่นู่นเลย
ครับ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 
ใช่ไหมครับผมนะโอ้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอเดินทางปลอดภัยครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ใครกำลังมองหา isuzu D-Max นะครับ ไม่ต้องดาวน์เป็นแสน ไม่ต้องเสียเงินแต่งเป็นหมื่น เอาเงินมาแค่สิบบาท แถมรับไปเลยหนึ่งแสนนะครับผมนะ แต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรี ไม่มีคิดเพิ่มด้วยครับพี่ ใครอยากได้งี้อีก สิบ คนแรกด่วนเลยนะครับพี่ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาครับ คิดอะไรไม่ออกคอมเมนต์เลขสิบหรือถ่ายคู่กับแบงค์สิบมาก็ได้นะครับ วันรับรถให้ทองอีกหนึ่งเส้น แล้วโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดสาม แปดแปดเจ็ด หกหนึ่งเจ็ดเก้า ค่ะ หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย
หรือ add ไลน์มาที่ แอทสามสามสามเอครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ